แอป MAKE by KBank เริ่มต้นสมัคร Make ง่ายๆกันเลย เตรียมบัตรประจำตัวประชาชน และกรอกเลข 13 หลัก ตั้งรหัสเข้าใช้งานและตั้งชื่อเล่น อ่านรายละเอียดการเปิดบัญชี กดเริ่มเลย อ่านเงื่อนไขการเปิดบัญชี แล้วกดยอมรับ สำหรับคนที่ไม่มี K PLUS เลือกเปิดบัญชีโดยกรอกข้อมูล ขั้นตอนการเปิดบัญชีมีเพียง 3 ขั้นตอน ขั้นตอนที่ 1 กรอกข้อมูลส่วนตัว กรอก Laser ID ให้ถูกต้อง 2 ตัวแรกต้องเป็นตัวอักษร แล้วตามด้วยเลข 10 หลัก ตรวจสอบข้อมูลแล้วยืนยัน ขั้นตอนที่ 2 ยืนยันตัวตนด้วยบัตรประชาชน นำบัตรประจำตัวประชาชน ยืนยันตัวตนที่ตู้ ATM ธนาคารกสิกรไทย ที่มีสัญลักษณ์ K Check ID หรือจุดบริการที่มีสัญลักษณ์ K Check ID 1. กดปุ่มเพื่อทำการยืนยันตัวตน 2. สอดบัตรประจำตัวประชาชน 3. ดึงบัตรประจำตัวประชาชนออก 4. ยืนยันตัวตนสำเร็จ ขั้นตอนสุดท้าย ยืนยันตัวตนด้วยใบหน้า ทำการสแกนใบหน้า การยืนยันตัวตนสำเร็จ เปิดบัญชี Make สำเร็จ เริ่มใช้งาน Make เพื่อจัดการการเงินของคุณได้เลย Make จัดการการเงินดั่งใจ